และเขาอ่ะต้องถ่ายรูป
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
เขาอ่ะตัวเขาอ่ะต้องถ่ายรูปใน part ของ พี เอ ที
อย่าเพิ่งหลับ
ไอ L เก้าร้อยขีดหนึ่งอะไรของเองอ่ะ อันนั้นน่ะเขาต้องทำเอง แต่เราอ่ะ เราอ่ะต้องย้อนกลับเข้าไปทำ คิว ซี เราอ่ะต้องเป็นคนเข้า คิว ซี ต่อ พี ที เออออกมานึกออกไหม
อย่าอย่า อย่า อย่าเพิ่งหลับ
เขาต้องอัพรูปทำพี
ไปกินข้าวก่อน
เอที โดยใช้เข้าไอ
ไม่กินเหรอ
L เก้าร้อยขีดหนึ่ง เพื่อทำเอกสาร PAT doc ให้เรา เขาก็ทำเองเลย
กินข้าวก่อนเนาะ
เออ ถ่ายรูปตามตาม template อ่ะเพื่อให้ได้ตัวนั้นน่ะ
อุ๊ยรถอะไรมา อุ้ย
แล้วเราอ่ะมีหน้าที่ไปดาวน์โหลด
โอ
Smart คิวซี
้ รถอะไรอ่ะ
L เก้าร้อยขีดหนึ่งของ
ไปแล้ว
sub เจ้านั้นน่ะ site นั้นน่ะ ลงมาดู
โอ้ยรถอะไรอ่ะ
ว่าถูกหรือผิด เออ เราอะตรวจก่อน แล้วซึ่งไอ้ตัวเนี้ยมันก็เอาไปตรวจได้หมด คือหัวเว่ยก็ตรวจได้ เราก็ตรวจได้ อ่า แต่ต่อไปแล้วเราพอพอเสร็จแล้วเนี่ย อันเนี้ยคือหน้าที่ของ sub แต่พอเสร็จแล้วเนี่ยในวันรุ่งขึ้นเนี่ย เราต้องส่งเด็กของเราเนี่ยเข้าไปทำ smart ไอ้ทำ คิว ซี ในส่วนที่เกมบอกว่าเป็น คิว ซี ขีดหนึ่งอะไรอะไรเงี้ย
อืมอืมอืม
เออ นั่นแหละอีกทีนึง
โอ้ยโอ้ยโอ้ยกระตุกกระตุก
เออเพราะฉะนั้นตอนนี้เองรีบศึกษาว่า ลองลองรีบศึกษาดีว่า ถ้าใช้
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเรา
L เก้าร้อยขีดหนึ่ง
เดี๋ยวต้นไม้ก่อน
ทำยังไง
ต้นไม้
คิว ซี ขีดหนึ่งทำยังไง
เออ เดี๋ยววี
เอออย่างเงี้ย แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องคุยกัน
โอ้ถึงปั๊มแล้วถึงปั๊ม ปั๊มอะ
เออถ้าอย่างเงี้ยน่าถ้าอย่างเงี้ยก็น่าจะ
นู่นอะปั๊มอะไรอะข้างหน้า
work
ปั๊มอะไรคะ ฮะ
อืมนะโอเค
ข้างหน้าปั๊มอะไรลูก
แต่ว่า เออแต่ว่า
อืม เอ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
มัน มันต้องเข้า ไอ เอส ดี พี
บ๊ายบา
ด้วยนะ
ย นี่นี่นี่โอ้ปั๊มปั๊มปั๊มเติมมันปะ
เอ อเออ
น้ำมันหมดยัง
แล้วก็ Cyber แล้วก็อี
น้ำมันหมดยัง
เอส เอส ด้วยนะ
น้ำมันหมดยัง
เออมันเป็นอย่างนี้นะ เท่ากับเขาเท่ากับ เอ เอส เนี่ยต้องเข้าสองโปรแกรมอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยว
เออ
ไม่หลับไม่หลับไม่หลับ
โอเค
พระพรหมนะพระพรหมจัตุจักร เฮ้ยไม่หลับไม่หลับอย่า
เออ ลวงแล้วกินข้าวก่อนลูก
กินข้าวก่อนกินข้าวก่อน กินข้าว
หน้า เจอแอร์เย็นๆ น้องถา
ไปแล้ว น้ำตาไม่ไหวแล้ว
จอดรถกินข้าวเลยดีกว่ามั้ง
ป้อนข้าวก่อน
ไปกินข้าวเลยเร็ว
ช้อนออกมาเปล่า
ซื้อเอาช้อนไม่ได้เอาช้อนมา
ให้มันนอนกันเดี๋ยวตื่นก็
ตายแล้วตายแล้วน็อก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 
นอน เนี่ยนะให้นอนไม่นอนนะ
ทั้งวันไม่ยอมหลับยอมนอน
นะ ขี่จักรยานนะ
เออจักรยานมันไป ทำนมนะ
โอ้จะจะก็ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่นี่ถึงแล้วเนี่ยแม่จะมาเอาต้นไม้แล้วเนี่ย ถึงแล้ว ถึงแล้วเนี่ย เอาวันนี้มีแต่รู้จักมีตลาดเหรอ
มีทุกวัน
อ้าว มีทุกวันเหรอ
เออ แต่มีมากมีน้อยเอาตายคอหักหัก
อุ้ยอุ้ยอุ้ยหัวทิ่มอุ้ยคอหัก
หักเลย
โอ้ เหนื่อยเหนื่อยเหนื่อยเพลียเพลีย
นี่พระพรหม
นี่พระพรหมเนี่ยตรงนี้เลยพระพรหม อืม ว้ายหัวทิ่มหัวทิ่มจอดริมนี้ก่อนก็ได้เดี๋ยวโทรทาง โอ้จะให้จอดข้างนี้เลี้ยวเข้ามา
โอ้
ข้างรถกระบะเนี่ย ไปแล้ว
อยากจะกินข้าวนะ ทำอย่างเงี้ยแล้วไม่เอาข้าวกินเร็วๆ